สวัสดีทุกคนนี่นะครับ อยู่กับผม TW แล้ววันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องก้าวแรกสู่สังเวียน part ที่ หก กันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย แต่ก่อนที่รับชมเชื่อมือกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อิปโป้ปล่อยหมัดชุดไปจนวอลุก down ลง โค้ชฝั่งวอลุกคิดได้ทันทีว่าความมุ่งมั่นของตัวนักมวยก็เป็นสิ่งสำคัญ ภาพย้อนไปตอนที่วอลุกเป็นเด็ก วอลุกนอนจมหิมะเพราะความอ่อนแอ ตรงหน้าของเขามีหมาป่ายืนหอนอยู่ มันทำให้วอลุกอยากจะแข็งแกร่งยืนหยัดได้แบบหมาป่าตัวนั้น ที่เวทีวอลุกลุกขึ้นได้ การชกดำเนินการต่อ อิปโป้เดินหน้าลุกเต็มที่เพื่อที่ปิดเกมนี้ให้ได้ วอลุกเข้ากอดสลับกับต่อยแยบต้องยื้อเวลาจนหมดยกให้ได้ และยกนี้ก็หมดลง ตาแก่บอกให้อิปโป้เดินชนเหมือนเดิม ยกต่อไปน่าจะชนะแล้ว ตัววอลุกเองก็ขอคำแนะนำจากโค้ชแต่วอลุกในตอนนี้ไม่ต้องการคำแนะนำแล้ว ดูจากสายตานักสู้ในตัวเขา วอลุกเรียนรู้จากอิปโป้ยกที่ห้าเริ่มขึ้น ทั้งสองคนเดินหน้าชนด้วยแรงเฮือกสุดท้ายที่มี อิปโป้กับวอลุกแลกหมัดกันต่อเนื่องไม่หยุด ออกซิเจนเริ่มน้อย หายใจเริ่มไม่ทัน อิปโป้เป็นฝ่ายพลาด โดนหมัดขวาเข้าไปก่อน วอลุกใช้ไว้แฟง นี่เป็นแรงทั้งหมดที่มี อิปโป้เห็นทัน โยกหลบซ้ายขวาได้ ถึงตาของอิปโป้แล้ว กาเซลพันพุ่งตรงเข้าหน้าวอลุกไปเต็มๆ วอลุกล้มลงอีกครั้ง วอลุกคิดถึงแม่ เขาอยากจะบอกแม่ว่าเขาแข็งแกร่งขึ้นแล้ว วอลุกยืนขึ้น ตั้งท่าพร้อมชก แต่ยืนได้ไม่นาน วอลุกก็ล้มลงไป กรรมการยุติการชก อิปโป้เป็นฝ่ายชนะไปได้ แต่แกวิ่งมาอุ้มอิปโป้ด้วยความภูมิใจ วอลุกที่ยืนไหวก็เดินมาชมอิปโป้ โค้ชของวอลุกก้มเคารพตาแก วันนี้เขาได้บทเรียนไปเยอะเลย แล้วแชมป์อย่างอิปโป้ก็ล้มลงไป ทากามุระชนะการพนันก็ทวงทันที แต่ทว่าดาเตะหายเข้ากีบเมฆไปแล้ว ดูเหมือนว่าตำแหน่งแชมป์คลาสเออิปโป้จะคู่ควรแก่การเป็นคู่ท้าชิงกับดาเตะแล้ว หลังจากการชกอิปโป้ก็เข้าโรงพยาบาล โดยมีแม่ของเขานั่งเฝ้าอยู่ข้างๆ วอลุกเองก็มาเยี่ยมอิปโป้เหมือนกัน อิปโป้ตอนนี้ยังไม่ตื่น วอลุกเลยนั่งคุยกับแม่อิปโป้ แม่อิปโป้อาสาปอกผลไม้ให้กิน ทำให้วอลุกนึกถึงแม่ของเขา วอลุกและแม่อิปโป้คุยแลกเปลี่ยนความคิดกัน หลังจากคุยเสร็จความคิดของวอลุกก็เปลี่ยนไป คนเป็นแม่แค่ได้เห็นลูกพยายามทำสิ่งที่รักก็มีความสุขแล้ว วอลุกเลยตัดสินใจเริ่มเขียนจดหมายหาแม่ตัวเอง อิปโป้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็เจอกับแก๊งหมาวัดที่มาเยี่ยมเขา พวกทากามุระมาเยี่ยมทุกวันเลย ก็นึกว่าเป็นคนดีที่ไหนได้ พวกนี้มันมาดูพยาบาลเลโก สุดสวย และพวกทากามูระก็คอยช่วยอิปโป้เวลาฉี่ด้วย อิปโป้ที่รู้แบบนั้นก็เขินขึ้นมา เลยวิ่งไปเข้าห้องน้ำเอง ระหว่างที่อิปโป้ไปเข้าห้องน้ำ แก๊งหมาวัดก็ไปคุยอะไรสักอย่างกับเลโกะเหมือนจะชวนไปที่ไหนสักที่ ทางอิปโป้ฉี่เสร็จก็ออกมาเจอคูมิจัง คูมิทำงานเป็นพยาบาลที่นี่ คู่นี้จำกันได้ คูมิจังบอกว่าหลังจากที่มาชิบะแพ้ให้อิปโป้ มาชิบะก็จะบอกว่าฝากไว้ก่อนเถอะ คูมิจังคุยไปก็เขินไป ก่อนจะวิ่งไปหลบ แล้วบอกว่าอิปโป้ลืมรูดซิป หลังจากอิปโป้ออกจากโรงพยาบาลได้ไม่นาน แก๊งมาวัดก็โทรมาชวนอิปโป้ไปข้างนอก พยาบาลสาวสวยก็พาเพื่อนมาอีกสามคน หนึ่งในนั้นมีคูมิจังมาด้วย อิปโป้รู้ตัวว่าที่มาเพราะต้องเป็นกระเป๋าตังค์ให้ทุกคน ก็รีบวิ่งหนีทันที แต่พอเห็นคูมิจังก็ตาใสแป๋วเลย สุดท้ายอิปโป้ก็ตามไปด้วย เริ่มร้านเหล้าต่อด้วยการโยนโบ แก๊งเมาวัดมีการแข่งเกิดขึ้น ใครที่โยนได้คะแนนมากสุด จะมีสิทธิ์ชวนสาวได้คนแรก การแข่งผ่านไปได้ครึ่งทาง อิปโป้โยนล้างท่อตลอดเลย เอากี่คะแนนฉีกเป็นที่หนึ่งแล้ว ทากามุระกับชิมุระต้องแย่งที่สองกัน แต่จู่ๆอิปโป้ก็โยนสไตร์ติดๆกันถึง สามสิบแปด ครั้ง ครั้งสุดท้ายถ้าอิปโป้โยนได้อีกจะเป็นที่สองทันที แต่พอโยนจริงๆก็ล้างท่อเพราะโดนกดดัน เอากิเดินไปเลือกสาวที่ตัวเองชอบ แล้วก็เลือกตามสเปคตัวเอง ทุกคนได้ผู้หญิงกันหมดแล้ว แล้วก็แยกทางกันไป ก่อนแยกชิมุระบอกให้อิปโป้ไปส่งคุมิจังที่บ้าน แล้วจัดการซะ แต่เอาเข้าจริงๆ ระหว่างทางมันเงียบ ไม่มีใครชวนคุยเลย ก่อนจะกลับคุมิจังชวนอิปโป้ขึ้นไปข้างบนบ้าน อิปโป้ก็ตอบตกลงทันที ในบ้านคุมิจังมีรูปอิปโป้อยู่ด้วย แต่มันเป็นรูปที่มาชิบะติดเอาไว้เป็นเป้าหมาย ตอนนี้มาชิบะยังไม่กลับเลยรอดตัวไป คุมิจังชงกาแฟมาให้ อิปโป้ที่คิดแต่เรื่องเผด็จศึกก็มือสั่นไปหมด คุมิจังเลยแกล้งแย่ว่ามาชิบะกลับมาแล้ว อิปโป้ที่ถึงกับกาแฟพุ่งเลยทีเดียว อิปโป้บอกว่ามาชิบะเก่งมาก ตอนชกกันเขามองแทบไม่ทัน ตอนนี้มีเป้าหมายแค่ไปให้ได้มากที่สุด แล้วก็ชนะมาเรื่อยๆ ตอนนั้นเองที่มาชิบะโผล่มาข้างๆอิปโป้และจะชวนมีเรื่องด้วย อิปโป้กลัววิ่งหนีออกจากบ้านไปเลย ดึกขนาดนี้ก็ต้องกลับแท็กซี่ แต่ไม่รู้จะไปเรียกที่ไหน มาชิบะที่ตามมาก็ชี้ทางให้ อิปโป้กลัวซ้ำสอง จริงๆแล้วมาชิบะแค่จะมาคุย การชกไต่อันดับที่จะมาถึง มาชิบะกับอิปโป้ต้องเจอกันอีก มาชิบะมาให้กำลังใจและบอกให้เต็มที่ ก่อนจะขากทุยน้ำลายไปหนึ่งที อิปโป้ก็ขอบคุณแบบงงๆและกลับบ้าน วันต่อมาอิปโป้ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ชิมุระฟัง ส่วนชิมุระเองก็ได้คนคุยดีๆเข้ามาในชีวิต คุยไปสักพัก ทากามุระก็เดินเข้ามาที่ยิม ทากามุระไม่ยอมบอกว่ามันจบยังไง ขณะเดียวกันตาแกก็เดินเข้ามาและยื่นหนังสือข่าวให้ดู หน้าแรกเป็นแค่รูปนูด ส่วนหน้าต่อไปน่ะเหรอ ทากามุระนักมวยโรคจิต พยายามฉุดสาวพยาบาล ตาแกเอาไม้หวดสั่งสอนทากามุระไป รัวๆหลังจากเคลียร์เสร็จทุกคนก็สงสัยว่าอาโอกิเป็นยังไงเลยให้อิปโป้โทรศัพท์หาพอโทรไปเสียงผู้หญิงก็ดังขึ้นอิปโป้ก็รีบวางทันทีทากามุระสงสัยเลยโทรกลับไปมันเป็นเสียงของผู้หญิงจริงๆอาโอกินอนค้างกับพยาบาลไปแล้วแล้วก็แยกย้ายกันซ้อมดาเตะตั้งใจซ้อมอย่างหนักหน่วงทั้งลงนวมและวิ่งระหว่างวิ่งดาเตะนึกถึงแค่เรื่องอิปโป้เท่านั้นถ้าเป็นอิปโป้ในตอนแรกเขาคงชนะสบายสบายแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วเรื่องราวก็เล่าเหตุการณ์ของอิปโป้ตั้งแต่ชกกับเซนโดจนมาเป็นแชมป์คลาส เอ ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเพราะเป็นเนื้อหาที่มีและเคยทำมาแล้วคลิปจะได้สั้นลงนิดนึงดาเตะออกไปวิ่งฝึกความทนทานโค้ชของเขาหานักชกรุ่นสูงกว่ามาให้เขาลงนวมเพื่อเป็นการฟิตร่างกายดาเตะพยายามฟิตร่างกายให้เหมือนเมื่อหกปีก่อนสมัยที่เขาได้แชมป์มาใหม่ๆถ้าทำได้มันก็กลายเป็นฝันร้ายของอิปโป้แน่ๆทางอิปโป้เองก็ขอไปดูเทปที่บ้านทากามูระเขามีหนังสือกับเทปปัจจุบันเท่านั้นอยากจะดูสมัยก่อนบ้างพอเปิดหนังสือดูก็เห็นดาเตะสมัยหนุ่มๆไม่มีหนวดเคราไม่มีแผลที่จมูกจนกระทั่งเปิดมาเจอหน้าหนึ่งดาเตะแพ้น็อกตั้งแต่ยกสองตอนไปเยือนเม็กซิโกเป็นช่วงที่ได้แชมป์มาใหม่ๆทากามุระบอกว่าตอนนั้นน่าจะเกิดจากความประมาทการชกมวยอะไรก็เป็นไปได้ส่วนตัวอิปโป้ก็ไม่มีอะไรมากมีเป้าหมายแค่ชกให้เต็มที่แค่นั้นทางดาเตะเองก็นั่งคุยกับโค้ชตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้วความเจ็บจากแผลที่จมูกทำให้นึกถึงเรื่องราวในวันนั้นที่เม็กซิโกดาเตะออกวิ่งเตรียมพร้อมร่างกายระหว่างการวิ่งก็นึกถึงแต่ไอโกะภรรยาของเขายิ่งตอนนี้กำลังท้องอยู่ด้วยวันชกได้มาถึงดาเตะแพ้โดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยกลับมาก็เจอข่าวร้ายภรรยาทำงานหนักจนหน้ามืดตกบันไดช่วยแม่ไว้ได้แต่ลูกในท้องไม่รอดหลังจากไฟนั้นดาเตะก็แขวนนวมไม่ชกอีกเลยเขาทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วมันก็ไปได้ดีทุกอย่างดาเตะกับไอโกก็มีลูกอีกคนตลอดชีวิตการทำงานดาเตะไม่เคยลืมการชกมวยได้เลยจนกระทั่งวันหนึ่งที่ดาเตะกลับมาบ้านจะเอาถ้วยแชมป์ไปทิ้งไอโกะเข้ามาห้ามไว้มันเป็นความทรงจำอันสำคัญไอโกะบอกว่าตั้งแต่ที่เม็กซิโกตัวตนของดาเตะก็ไม่กลับมาอีกเลยความมุ่งมั่นและกล้าหาญหายไปหมดตอนนั้นแหละที่ดาเตะตัดสินใจลาออกแล้วกลับมาชกมวยอีกครั้งแต่มาที่เหตุการณ์ปัจจุบันดาเตะกลับมานั่งดูเทปของอิปโป้อยู่โค้ชอยากให้ดาเตะไปเก็บตัวแต่เขาก็ปฏิเสธเพราะกลัวการสูญเสียหรือห่างจากบ้านแต่ไอโกะก็บอกว่าไม่มีอะไรน่าห่วงแล้วลูกก็โตแล้วด้วยแต่ไปที่ทากามูระวันนี้ต้องขึ้นชั่งน้ำหนักแต่น้ำหนักมันดันเกินไม่มีทางเลือกนอกจากเข้าห้องอบซาวน่าอีกสามชั่วโมงจะมีการชั่งไหมอิปโปอาสาเข้าไปนั่งเป็นเพื่อนด้วยทากามูระบอกว่าไม่คิดว่าการจัดอันดับมันแปลกหรอทั้งที่อิปโป้ได้ที่หนึ่งแล้วแต่ก็กลับมีคนที่เหนือกว่าในที่นี้คือแชมป์นั่นเองคำว่าแชมเปี้ยนหมายถึงราชาอันยิ่งใหญ่มันเป็นคำที่มีพลังมากแล้ววันนี้ทากามูระจะแสดงให้ดูและทากามูระก็เป็นลมไป แต่ไม่น่าเป็นห่วงอาการทุกอย่างปกติรอขึ้นชก อิปโป้ออกมาก็เจอกับดาเตะวันนี้ดาเตะมาให้กำลังใจทากามุระดาเตะบอกว่าราชาอย่างทากามุระนั้นแข็งแกร่งและยามใดที่พูดแบบนั้นยามนั้นราชาจะแข็งแกร่งแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแน่นอนว่ารวมถึงตัวดาเตะด้วยดาเตะบอกว่าหมัดอิปโป้ยังแรงไม่พอการชกของทากามุระเริ่มขึ้นผู้ท้าชิงมีชื่อว่าทามาคิยกที่หนึ่งทามาคิเป็นฝ่ายชกอยู่คนเดียวทากามุระอาการไม่ค่อยดีแล้วทามาคิชกหน้าทากามุระไปหลายหมัดทากามุระเกือบแย่ดีที่ได้เสียงเชียร์ของแก๊งหมาวัดช่วยไว้ได้หมดยกที่หนึ่งทากามุระไม่ฟังคำแนะนำอะไรทั้งนั้นยกที่สองเริ่มขึ้นทากามุระยังคงโดนไล่อยู่เหมือนเดิมคราวนี้ทากามุระอาการแย่จริงๆทากามุระโดนหมัดเคาน์เตอร์ไปกำลังจะล้มอิปโป้ตะโกนมาว่าแสดงให้ดูสิพลังที่พูดไว้ทากามุระตั้งสติได้อัปเปอร์สวนขึ้นมาทันทีทากามุระไล่ชกจนทามาคิแพ้น็อกไปนักข่าวก็มาสัมภาษณ์ทากามุระทากามุระบอกว่าที่เห็นเขาไม่มีแรงเขาแค่แกล้งให้แฟนมวยตกใจเล่นเฉยๆเท่านั้นแหละโดนแฟนมวยโฮปาของใส่แถมยังโดนว่าเป็นนักมวยโรคจิตอีกนักข่าวถึงกับกลัวไปเลยทากามุระอุ้มนักข่าวขึ้นมาและท้าต่อยแฟนมวยใครเจ๋งก็ขึ้นมานักมวยหรือนักเลงกันแน่ทากามุระหลังจากชกเสร็จทากามุระกับอิปโป้ก็เดินกลับบ้านด้วยกันอิปโป้บอกว่าเขาเริ่มรู้สึกถึงความห่างชั้นของคนธรรมดากับแชมป์อิปโป้รู้สึกได้ถึงพลังที่ทากามุระบอกทากามุระอธิบายถึงที่มาของพลังคนที่เป็นแชมป์ต้องแบกอะไรไว้มากมายความคาดหวังของคนดูความใฝ่ฝันของแฟนความกระหายของคู่ชกทั้งหมดนี่ถูกแปลมาเป็นพลังแล้วทากามุระก็ต่อยให้อิปโป้รับหมัดนี้มันหนักมากๆวันต่อมาอิปโป้ได้รับโทรศัพท์จากชิมุระตอนนี้มาชิบะขึ้นเป็นแชมป์แล้วถ้าชิมุระอยากเป็นแชมป์ต้องเจอกับมาชิบะแค่คิดก็สยองแล้วไม่นานนักคุมิจังก็โทรมาคุมิบอกว่าวันนี้เธอจัดงานฉลองให้พี่ชายแต่มาชิบะไม่ค่อยมีเพื่อนเธอเลยโทรมาชวนอิปโป้อิปโป้ก็หน้าบานตกลงทันทีตกดึกวันนั้นอิปโป้กดกริ่งหน้าประตูอยู่หลายครั้งจู่ๆประตูก็เปิดเองในห้องมืดสนิทอิปโป้เดินเข้าไปข้างในก็เจอกับมาชิบะที่นั่งอยู่มุมห้องอิปโป้ถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบส่วนความรู้สึกนั่นเหรอมาชิบะก็แค่ชกไปเหมือนที่เคยเท่านั้นจนคุมิจังกลับมาจากซื้อของบรรยากาศเปลี่ยนทันทีทุกคนฉลองกันมีแต่มาชิบะที่นั่งเงียบหลังจากฉลองเสร็จคุมิก็เดินออกมาส่งอิปโป้อิปโป้คิดว่าการมีพี่น้องมันดีได้ฉลองด้วยกันมีความสุขด้วยกันคุมิที่ได้ยินก็บอกว่าถ้าอิปโป้ชนะเธอจะจัดงานฉลองให้อิปโป้ยิ้มแฉ่งเลยและอิปโป้ก็วิ่งกลับบ้านแยกกันตรงนั้นวันต่อมาอิปโป้ลงนวมกับชิมุระฟูจิเองก็มาดูด้วยหมัด reverse boot ของอิปโป้เป็นที่ยอมรับแต่การใช้หมัดนี้ต้องกางแขนออกดาเตะน่าใช้จังหวะนี้ต่อยไปที่หัวใจ ที่การลงนวมอิปโป้ตามติดชิมุระได้ดีมากแต่การตามติดมีข้อเสียตรงที่หมัดมันจะมีแรงน้อยลงพอฟูจิเห็นอิปโป้ออกหมัดก็ถึงกับตกใจระยะใกล้แค่นั้นหมัดยังหนักมากๆอิปโป้ล่อเป้ากับตาแกก่อนวันชกวันนี้ซ้อมแค่นิดเดียวพอข้างๆเวทีก็มีแก๊งหมาวัดคอยดูอยู่ที่เพิ่มมาก็คือยูมิโกะแฟนสาวพยาบาลของอาโอกิอาโอกิพาอิปโป้ไปดูอะไรดีๆที่ห้องเก็บของนั่นคือการดูดวงอีกแล้วครั้งนี้ยูมิโกะจะเป็นคนดูให้โดยไพ่ยิปซีอิปโป้ไม่ต้องการที่จะดูแต่ก็โดนล็อกตัวไว้ดีที่ตาแก่เข้ามาช่วยไว้ได้ทันและอิปโป้กลับบ้านไปพักผ่อนระหว่างทางก็นึกถึงตอนไปเป็นคู่ซ้อมให้ดาเตะตอนนั้นอิปโป้ล้มถึงหกครั้งแต่ตอนนี้เขาไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วตัดไปที่ดาเตะวันนี้ดาเตะมาหาหมอเพื่อเช็คอาการพื้นฐานของร่างกายผลออกมาคือดีมากๆมันพร้อมมากกว่าเมื่อหกปีที่แล้วซะอีกดาเตะคิดในใจครั้งนี้เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วถ้าแพ้ครั้งนี้โอกาสจะไปแชมป์โลกคงจบลงทางอิปโป้เองก็ชั่งน้ำหนักผ่านปกติกลับบ้านมากินข้าวและนอนคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาตัวอิปโป้เองแทบไม่อยากจะเชื่อเลยวันรุ่งขึ้นได้มาถึงคู่ของอิปโป้อุเมซาวะและเพื่อนในรุ่นมากมายมาดูอิปโป้กันเต็มไปหมดอิปโป้เตรียมพร้อมร่างกายเต็มที่และเดินขึ้นไปเผชิญหน้ากับแชมป์อย่างดาเตะยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นอิปโป้ลุกเข้าใส่ใช้หมัดท้าทายดาเตะไปดาเตะเองก็รับคำท้านั้นอิปโป้เข้าไปชิดตัวกันหมัดโคสว่านไว้ดาเตะเองก็พยายามทำลายจังหวะอิปโป้แต่ตอนนี้อิปโป้เป็นฝ่ายกดดันดาเตะอย่างหนักทั้งสองคนแลกหมัดกันไปคนละหนึ่งทีแล้วดาเตะก็คิดอะไรออกเขาต่อยฮุกขวาอ้อมไปกระทบหลังคออิปโป้ที่ไม่เคยเห็นก็โดน stun ดาเตะใช้จังหวะนี้พลิกสถานการณ์ต่อยเปิดการและตามด้วยหมัดโค้งสวานแต่อิปโป้ก็กันไว้ได้ทันเวลาอิปโป้เอาตัวดันดาเตะและต่อยระยะแค่สิบเซนแต่พลังหมัดมันมหาศาลมากดาเตะเริ่มมีอาการอิปโป้เดินมาชี้จนหมดยกที่หนึ่งอิปโป้ยังโอเคทุกอย่างเหลือแค่จับดาเตะให้ได้ฝั่งดาเตะเองก็เข้าใจในฝีมืออิปโป้ดีเขาจะทำเต็มที่ยกที่สองเริ่มขึ้นทั้งสองเข้าแลกหมัดกันทันทีอิปโป้นวดดาเตะไปเรื่อยๆพอจังหวะมาถึงอิปโป้ก็ใช้ reverse bow แต่นั่นเป็นหมัดหลอกอิปโป้ต่อยขวาบนดาเตะที่ตั้งตัวไม่ทันก็โดนเข้าเต็มๆอิปโป้ไม่รอช้าปล่อยหมัดชุดเข้าเป้าไปถึงสามหมัดพอต่อยกสองก็หมดลงอิปโป้รู้สึกได้ว่าหมัดของเขาไม่สามารถทำอะไรดาเตะได้เลยดูจากอาการที่ไม่แสดงออกแม้แต่นิดเดียวก็จบลงไปนะครับสำหรับก้าวแรกสู่สังเวียน part ที่หกถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ